คิดว่าโซนไหนเจริญที่สุดในนนทบุรีคะ
ก็คิดว่าบางใหญ่นะ
บางใหญ่
บางบัวทอง
แจ้งวัฒนะ
มันก็แล้วแต่คนอ่ะอยู่ที่ไหนสบายใจก็อยู่อะ
ที่เรามาสัมภาษณ์ชาวนนทบุรีกันค่ะ ว่าที่นี่น่าอยู่แค่ไหน มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ อยู่นนทบุรีมานานแค่ไหนแล้วคะ
30 ปีค่ะ
ตั้งแต่เกิดแล้ว
ตั้งแต่เกิดค่ะ
ก็เป็น 10 ปีแล้วค่ะ
ก็ประมาณ 29 ปีแล้วครับ
30 ครับ
หนูอยู่ย่านไหนของโซนนนทบุรีคะ
บางบัวทอง
บางบัวทองบางใหญ่
แจ้งวัฒนะครับ
แล้วถ้ามีคนบอกว่า อุ้ยนนทบุรีอ่ะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
หนูรู้สึกว่าปริมณฑลมันก็เกือบจะในเมืองแล้วอะ
เราก็มองว่าเขาก็มีครบหมดนะ
แล้วสำหรับพี่คิดว่าตรงเนี้ยนอกเมืองไหม
ก็ไม่นะขับไปแป๊บเดียวก็ถึงกรุงเทพแล้ว
น้องคิดว่าย่านไหนเจริญที่สุดในนนทบุรีคะ
ถ้าเป็นบางใหญ่เลย
ก็คิดว่าบางใหญ่นะ
บางใหญ่
บางใหญ่แล้วกันนะ ของกินเยอะอะไรเยอะอย่างเงี้ย
แล้วถ้าบางใหญ่ไม่มีเซ็นทรัลยังจะเจริญอยู่ไหม
ผมว่าก็เจริญเนี่ยคนอาศัยเยอะ
เมื่อก่อนก็ไม่มีเซ็นทรัลก็เจริญนะคะ
อีเกีย
บิ๊กซีโลตัสอะไรเขาก็มีครบทุกอย่างมันก็ครบ พอมีเวสเกตขึ้นมามันก็เหมือนเติมเต็ม
ถ้ามีคนจะย้ายมาอยู่นนทบุรี อยากจะแนะนำโซนไหนให้เขามากที่สุดคะ
เป็นแถวๆนี้แหละค่ะมันก็สะดวกหลายอย่างค่ะ มีรถไฟฟ้า มีทั้งเซ็นทรัลของหลายอย่างมันสามารถหาซื้อได้ง่าย
ใกล้กรุงเทพหน่อยก็อาจจะเป็นโซนบางกรวยเนาะเข้าเมืองจะง่ายกว่า
เป็นวัยหางานเดินทางสะดวก หรือจะเดินทางเข้ากรุงเทพอะครับผมแนะนำแถวแจ้งวัฒนะ
แล้วข้อเสียของนนทบุรีล่ะคะ
ไม่ค่อยมีนะ
อาจจะเดินทางเข้ากรุงเทพใช้เวลานานนิดนึงถ้าเดินทางรถไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าถ้ารถส่วนตัวก็ไม่นานเท่าไหร่ประมาณ 40 นาที
ต่อจากนี้นนทบุรีจะเจริญต่อไปได้อีกไหมคะ
คิดว่าน่าจะเจริญขึ้นนะ เพราะว่าถ้ารถไฟฟ้าไปจุดไหนอะความเจริญมันตามมาอยู่แล้ว
ได้ติดกับกรุงเทพมากๆ ตอนนี้รถไฟฟ้าก็เข้าเยอะด้วย
ได้อีกค่ะเรื่อยๆเลย
นิยามคำสั้นๆ ของนนทบุรีพี่นึกถึงอะไรคะ
เรียนนนท์ก็ได้
ทุเรียนนนท์ใช่
หนูเมืองนนท์
มันครบจบ
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะนนทบุรี
จริง ๆ ผมชอบนนทบุรีอยู่แล้วเต็ม10ให้10